สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 มกราคม 2566 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ เรามาเริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ เมื่อเวลา 01.00 น.ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะ ที่ปกคลุมบริเวณนะคะ ประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ประกอบกับนะคะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียวฝั่งตะวันตกค่ะ ส่วนมรสุมนะคะตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ยังคงนะคะปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ภาคใต้ค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะคะตรวจพบกลุ่มเมฆเล็กน้อยนะคะ อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรเมื่อเวลา 10 นาฬิกานะคะตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สลิงฟ้าเมื่อเวลา 10 นาฬิกาเช่นกันค่ะตรวจพบภาพกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะ อยู่บริเวณชายฝั่งของทะเลอ่าวไทยค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 32.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 17.5 องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อไปเรามาดูรายงานปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้ค่ะ ฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายนะคะและมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ วัดฝนสูงสุดนะคะได้ 123.9 มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตอนบนนะคะ ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะคะ ก็ยังมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ค่ะ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 18-25 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ในช่วง 29-32 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมอ่าวไทยนะคะ ก็ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ มีประกาศเตือนภัยฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้นะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 มกราคม 2566 ค่ะ เนื่องจากว่ามีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะกำลังแรงปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ จึงทำให้ค่ะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ อาจจะมีฝนตกหนักนะคะ ในบางพื้นที่ค่ะ ก็ขอให้ประชาชนนะคะที่อยู่บนที่เสี่ยงภัยค่ะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนตกสะสมด้วยนะคะ ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ ชาวเรือเล็กนะคะกรุณางดออกจากฝั่งในช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ 30 มกราคมค่ะ ต่อไปเรามาดูคาดหมายสภาวะอากาศและการสะสมของฝุ่น PM 2.5 ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกบนนะคะตั้งแต่วันที่ 26 ไปถึงวันที่ 1 ค่ะก็ยังมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 20% ถึง 40% ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะคะตั้งแต่วันที่ 26 ไปจนถึงวันที่ 1 ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองค่ะอยู่ที่ 40% ถึง 60% ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะส่วนการสะสมของฝุ่น PM 2.5 นะคะภาคใต้ฝั่งตอนบนและก็ตอนล่างค่ะ มีผลกระทบนะคะอยู่ที่เกณฑ์ที่น้อยมากค่ะ หากท่านใดนะคะต้องการจะสอบถามสภาพอากาศค่ะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 074-311-760 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับการพยากรณ์อากาศก็มีแค่นี้ค่ะมาพบกันใหม่ในการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน